ว้าย บางทีอาจจะหายเหนื่อยได้เด้พี่น้องคะ การที่เราได้เบิ่งอีหยังแบบเป็นธรรมชาติสวยงามเฮ็ดอีหยังก็ต้องหาเวลาเด้อยายสาพี่น้องคะ สิพาเพื่อนๆมาชมตอน อ่ายามตะเวนแดดเปรี้ยงๆ ก็บ่ล่ะพี่น้องบรรยากาศ ที่ท้องนาของเราค่ะทุกคน มื้อนี้ก็สวัสดีมีความสุข ทุกท่านทุกคนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ บรรยากาศ ที่ท้องนาของเราค่ะทุกคน มื้อนี้ก็สวัสดีมีความสุข ทุกท่านทุกคนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ เอาที่แบบว่า ให้ได้ความสุขใจยามมื้อแลงเนาะค่ะพี่น้องคะ บางคนเพื่อนๆบางคนอาจจะกลับมาจาก คนเขามีความสุขในการ อันได้เห็นนั่นเห็นนี่มีความสุขมันเห็น มันเย็นอกเย็นใจไหมพี่น้อง มันก็สิเฮาก็พอมีความสุขนำเนาะค่ะเนาะ อามื้อนี้ก็ชมแค่นี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิหาผักกะแยงก็สิพ้อบ่เนาะบัดมืดล่ะพี่น้องคะ เอาหาหลายด้านพี่น้องคะการชมวิวของเฮาเนาะค่ะเนาะ เราต้องหาดู หลายๆด้าน เฮาจั่งสิมี ความสุข เดี๋ยวเบิ่งก็โอ้ สวยงามอีหลี วิวเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เฮ็ดให้เฮามีความสุขเด้อพี่น้องคะหาหลายด้านพี่น้องคะการชมวิวของเฮาเนาะค่ะเนาะ เราต้องหาดู หลายๆด้าน เฮาจั่งสิมี ความสุขได้พาเพื่อนๆมาถ่ายช่วงนี้จ้าเทื่อเด้อพี่น้อง พาแต่มาถ่าย อันแบบว่า อีกด้านหนึ่งพี่น้องเฮาต้องบรรยากาศ ที่ท้องนาของเราค่ะทุกคน สวัสดียามเย็นค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ยายสาพาพี่น้องมา ชมวิวเลยค่ะพี่น้องคะ สุขเนาะค่ะพี่น้องคะอย่าไปเบิ่งทางเดียวพี่น้อง วิวหน้ายายสาเฮ็ดอีหยังก็ต้องหาเวลาได้ยายสาพี่น้องคะ สิพาเพื่อนๆมาชมตอน อ่ายามตะเวนแดดเปรี้ยงๆ ก็บ่ล่ะพี่น้อง ยายสาพาเพื่อนๆมาชมตอนค่ำๆนี่แหละค่ะพี่น้องคะ บรรยากาศตอนค่ำนี่แหละสุขใจที่สุดค่ะพี่น้อง คนเขามีความสุขในการ อันได้เห็นนั่นเห็นนี่มีความสุขมันเห็น มันเย็นอกเย็นใจไหมพี่น้อง มันก็สิสุขเนาะค่ะพี่น้องคะอย่าไปเบิ่งทางเดียวพี่น้อง วิวหน้ายายสาวิวเธอช่างสวยมาก อดบ่ได้อีกล่ะค่ะพี่น้อง ก็พามาชมวิวคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เอ๊ะ การที่เฮาอั่นเบิ่งเขาเจ้ามีความสุขหน้าตาเขาเจ้าสดใสแหมพี่น้องคะ เออ ยายสาก็สิมักจ้องเบิ่งเด้พี่น้อง เห็นเขาเจ้ามีความสุข คนเขามีความสุขในการ อั่นได้เห็นนั่นเห็นนี่มีความสุขมันเห็น มันเย็นอกเย็นใจแหมพี่น้อง มันก็สิออกมาทางหน้าตาเฮาพู้นเด้พี่น้องเอ้ย เออ บางทีเฮาเหลียวเบิ่งบางคนนี่ เฮาเหลียวเบิ่งเขาเจ้านี่ โอ้ย หน้าตาเขาเจ้าได้พาเพื่อนเพื่อนมาถ่ายช่วงนี้จักเทื่อเด้พี่น้อง พาแต่มาถ่าย อันแบบว่า อีกด้านหนึ่งพี่น้อง เฮาต้อง พอเฮามีความสุขพี่น้องเชื่อบ่ อ่า เฮามีความสุขใจนี่พี่น้องเอ้ย มันสิ เฮ็ดให้ร่าง พอเฮามีความสุขพี่น้องเชื่อบ่ อ่า เฮามีความสุขใจนี่พี่น้องเอ้ย มันสิ เฮ็ดให้ร่างเด้ การที่เฮาอั่นเบิ่งเขาเจ้ามีความสุขหน้าตาเขาเจ้าสดใสแหมพี่น้องคะ เออ ยายสาก็สิมักจ้องเบิ่งเด้พี่น้อง เห็นเขาเจ้ามีความสุข เย็นหู เอ้ย ไม่ใช่เย็นหู เย็นตาพี่น้อง เย็นตา เว้าผิดค่ะ มันเย็นในสายตาเฮาพี่น้องคะ หาหลายด้านพี่น้องคะ การชมวิวของเฮาเนาะค่ะเนาะ เราต้องหาดู หลายๆด้าน เฮาจั่งสิมี ความสุข มื้อนี้ก็สวัสดีมีความสุข ทุกท่านทุกคนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับมื้อนี้ ฝนบ่ตกค่ะพี่น้องคะ บรรยากาศตามท้องไร่ท้องนาของเฮาพี่น้องคะ นี่คือ คนเขามีความสุขในการ อั่นได้เห็นนั่นเห็นนี่มีความสุขมันเห็น มันเย็นอกเย็นใจแหมพี่น้อง มันก็สิ คนเขามีความสุขในการ อั่นได้เห็นนั่นเห็นนี่มีความสุขมันเห็น มันเย็นอกเย็นใจแหมพี่น้อง มันก็สิ มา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 พี่น้องมา มาพักผ่อนหย่อนใจยามมื้อแลง ยายสาสิพามา ชมวิวกับบรรยากาศท้องไร่ได้พาเพื่อนๆมาถ่ายช่วงนี้จักเทื่อเด้พี่น้อง พาแต่มาถ่าย อันแบบว่า อีกด้านหนึ่งพี่น้อง เฮาต้อง พอเฮามีความสุขพี่น้องเชื่อบ่ อ่า เฮามีความสุขใจนี่พี่น้องเอ้ย มันสิ เฮ็ดให้ร่าง เย็นหู เอ้ย ไม่ใช่เย็นหู เย็นตาพี่น้อง เย็นตา เว้าผิดค่ะ มันเย็นในสายตาเฮาพี่น้องคะ ยายสาพาเพื่อนๆมาชมตอนค่ำๆนี่แหละค่ะพี่น้องคะ บรรยากาศตอนค่ำนี่แหละ สุขใจที่สุดค่ะพี่น้อง มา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 พี่น้องมา มาพักผ่อนหย่อนใจยามมื้อแลง ยายสาสิพามาชมวิวกับบรรยากาศท้องไร่ การที่เฮาอั่นเบิ่งเขาเจ้ามีความสุขหน้าตาเขาเจ้าสดใสแหมพี่น้องคะ เออ ยายสาก็สิมักจ้องเบิ่งเด้พี่น้อง เห็นเขาเจ้ามีความสุข สำหรับมื้อนี้ฝนบ่ตกค่ะพี่น้องคะ บรรยากาศตามท้องไร่ท้องนาของเฮาพี่น้องคะ นี่คือ สวยงามค่ะพี่น้องคะ เอ้ย หันไปทางใดก็เขียวขจีไปด้วยต้นข้าวค่ะทุกคน เย็นหู เอ้ย ไม่ใช่เย็นหู เย็นตาพี่น้อง เย็นตา เว้าผิดค่ะ มันเย็นในสายตาเฮาพี่น้องคะ ไปท้องนาของเราค่ะทุกคน รู้สึกว่า อ่า ภาพนี่ยายสาบ่ บ่เฮาก็พอมีความสุขนำเนาะค่ะเนาะ เอามื้อนี้ก็ชมแค่นี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิหาผักกะแยงกะสิพ้อบ่เนาะ บัดมืดล่ะพี่น้องคะ <laughs> เอาว้าย บางทีอาจจะหายเหนื่อยได้เด้พี่น้องคะ การที่เฮาได้เบิ่งอีหยังแบบเป็นธรรมชาติสวยงามสุขเนาะค่ะพี่น้องคะ อย่าไปเบิ่งทางเดียวพี่น้อง วิวนายายสาเฮ็ดอีหยังก็ต้องหาเวลาเด้อยายสาพี่น้องคะ สิพาเพื่อนๆมาชมตอน อ่า ยามตะเว็นแดดเปรี้ยงๆก็บ่ล่ะพี่น้องทำงานเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เห็นยายสาพามาชมวิวก็สุขเนาะค่ะพี่น้องคะ อย่าไปเบิ่งทางเดียวพี่น้อง วิวนายายสาผู้ใดบ่รู้จัก มันสิออกทางหน้าตาเด้พี่น้องเอ้ย คนเฮามีความสุขอะนะ เออ มันบ่ได้หมองเศร้าได้พี่น้องคะ สวัสดียามเย็นค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ยายสาพาพี่น้องมาชมวิวเลยค่ะพี่น้องคะ บรรยากาศที่ท้องนาของเราค่ะทุกคน คนเขามีความสุขในการอันได้เห็นนั่นเห็นนี่ มีความสุข มันเห็น มันเย็นอกเย็นใจไหมพี่น้อง มันก็สิเขาเจ้ามีความสุข เฮาก็มีความสุขนำเด้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นธรรมดา มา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 พี่น้องมา มาพักผ่อนหย่อนใจยามมื้อแลง ยายสาสิพามาชมวิวกับบรรยากาศท้องไร่ เอาที่แบบว่าให้ได้ความสุขใจยามมื้อแลงเนาะค่ะพี่น้องคะ บางคนเพื่อนๆบางคนอาจจะกลับมาจากบรรยากาศที่ท้องนาของเราค่ะทุกคน เย็นหู เอ้ย ไม่ใช่เย็นหู เย็นตาพี่น้อง เย็นตา เว้าผิดค่ะ มันเย็นในสายตาเฮาพี่น้องคะ ยายสาพาเพื่อนๆมาชมตอนค่ำๆนี่แหละค่ะพี่น้องคะ บรรยากาศตอนค่ำนี่แหละ สุขใจที่สุดค่ะพี่น้อง โอ้ย ความ ทางหน้าทางตาเฮาสิออกมาเบิดเด้พี่น้อง เวลาคนเขาเจ้ามีความสุขเนี่ยนะ เทสาสิบอกให้ เอาที่แบบว่าให้ได้ความสุขใจยามมื้อแลงเนาะค่ะพี่น้องคะ บางคนเพื่อนๆบางคนอาจจะกลับมาจากออกมาทางหน้าตาเฮาพู้นเด้พี่น้องเอ้ย เออ บางทีเฮาเหลียวเบิ่งบางคนนี่ เฮาเหลียวเบิ่งเขาเจ้านี่ โอ้ย หน้าตาเขาเจ้าเฮ็ดอิหยังก็ต้องหาเวลาเด้อยายสาพี่น้องคะ สิพาเพื่อนๆมาชมตอน อ่า ยามตะเว็นแดดเปรี้ยงๆก็บ่ล่ะพี่น้อง เอาที่แบบว่าให้ได้ความสุขใจยามมื้อแลงเนาะค่ะพี่น้องคะ บางคนเพื่อนๆบางคนอาจจะกลับมาจากคนเขามีความสุขในการอันได้เห็นนั่นเห็นนี่ มีความสุข มันเห็น มันเย็นอกเย็นใจไหมพี่น้อง มันก็สิ ผู้ใดบ่รู้จัก มันสิออกทางหน้าตาเด้พี่น้องเอ้ย คนเฮามีความสุขอะนะ เออ มันบ่ได้หมองเศร้าใดพี่น้องคะ พอเฮามีความสุขพี่น้องเชื่อบ่ อ่า เฮามีความสุขใจนี่พี่น้องเอ้ย มันสิเฮ็ดให้ร่างกายสวยงามค่ะพี่น้องคะ เอ้ย หันไปทางใดก็